ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังเพชรเกษม 77 นะครับ เป็นโกดังเก็บรถนะครับ จะพามาดูรถที่อยู่ในโกดังนะครับ รถพวกนี้ขายทั้งนั้นเลยนะ มีทั้งเอาผาดแล้วก็พวก 4 ประตูนะครับ มา ตอนนี้ 4 ประตูเยอะแล้วก็มี MU-X เข้ามาใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น 4 ประตู Toyota Revo นะครับ ปี 2021 นะ เป็นปี 20.21 นะครับ ก็สภาพใหม่ๆ สวยๆ เลยนะครับ รถใหม่มากนะ รถพวกนี้คัดเกรดมานะครับ คัดเกรดมาก่อนขายนะ คันนี้เป็น MU-X นะครับ MU-X จะได้ล้ออลลอยนะขอบ 20 เลยนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยปี 23 นะ ยางดีด้วยนะครับของมิชลินนะครับ Primacy SUV Plus นะ โอ้โคตรแจ๋วเลยครับ ราคาผมไม่แน่ใจนะ เห็นว่าเปิด 799 มั้งนะครับ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดรถอีกทีนึงนะครับสำหรับ MU-X มีเข้ามาหลายคันเลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยนี่ครับ สเปคเนี้ย 4 ประตูยกสูงนะครับ Revo เนี่ยปี 20.21 นะครับ มีอยู่หลายคันมาก เลขไมล์ 40,000 50,000 60,000 70,000 มีนะครับ ราคาเริ่มต้น 699,000 บาทนะครับ จนไปถึง 700,000 ประมาณ 740,000 750,000 นี่แหละครับนะสำหรับพวกเลขไมล์น้อยๆนะ 74 75 ครับ เงินสดไม่มี VAT เรารถสภาพดีมากเนี่ยรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์นะครับ ถ้าตรวจเจอภายหลังเนี่ย รับซื้อคืนเต็มราคาเลยนี่มีเยอะครับ รถมีเยอะ มีเยอะมาก เข้าไม่ได้แล้วช่องแคบไป เนี่ยครับ ท่านใดสนใจคันไหนนะ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดู Accord เห็นแบบคันหนึ่งตรงนี้ นี้ตอนเดียวมีหลังคาด้วย นี่ Accord หมดสัญญาแล้วด้วยนะ แขวนป้ายแล้วหมดสัญญาแล้วคันนี้ถ้าเป็น 2.0 นะครับ ถ้าล้อแม็กแบบนี้มันจะเป็น 2.0 ไฮบริดราคาก็อยู่ราวๆ <coughs> 800,000 กว่าบาทนะครับ84 87 อยู่ประมาณเนี้ยอยู่ที่เลขไมล์นะครับ อันนี้เป็น Fortuner นะ Fortuner ถ้าเป็นตัว Legender ก็อยู่ประมาณล้านกว่า ล้านหนึ่งล้านสองเนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็พวกรถหรูเอาผาดก็มีนะ ราคาคาดการณ์น่าจะ2 ล้านกว่านะครับ ยังไงก็คุ้มนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นล้านนะครับ ป้ายแดงนะผมซื้อมา33 ล้านกว่าบาทนะ3.4 ล้าน 3.5 ล้านนะ349อ่ะ ตัวเบนซินล้วน อันนี้ได้ตัวไฮบริดนะ นี่ แต่ว่าน่าจะยังไม่ขายนะครับ เหมือนกับว่าเขามาจอดพักรถเฉยๆเนี่ย มีรถเยอะมากหลายคันเลย <coughs> เนี่ยเอาผาด สวย รถที่นี่นะครับ เขาจะคัดมาก่อนขายนะ ไม่ใช่ว่ารถเข้ามาสภาพไหนก็ขายสภาพนั้นนะครับ รถไม่ดีเขาส่งลานประมูลหมดเลยนะ นี่ รถที่มาตั้งขายเนี่ยคือสภาพดีดีๆนะครับ เขามีคนคัดเกรดให้นะ เนี่ยพวกฟอร์ดอะไรก็มี เอเวอเรสต์เนี่ย คันนี้ไมล์160,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ ใช่เปล่า ไม่น่าใช่ นี่มันสีดำนี่ว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่น่าจะยังไม่หมดสัญญามั้ยหมดยัง อ๋อหมดแล้วแขวนป้ายแล้ว แค่ยังไม่ได้ลงสต็อก นี่ <coughs> มีองค์ MU-X มีหมด รถสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นู่นๆคนขัดรถ